สัญญาฟิวเจอร์สคืออะไร ฟิวเจอร์สเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่ซื้อขายกันในตลาดทางการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยจะกำหนดตัวสินค้าหรือสินทรัพย์อ้างอิง จำนวน ระยะเวลาส่งมอบ หรือข้อกำหนดอื่น ๆ ที่เป็นมาตรฐานเหมือนๆกันทุกสัญญา มีต้นทุนที่ต่ำ และโครงสร้างตลาดยังสามารถดึงดูดผู้ลงทุนได้จำนวนมาก ทำให้สร้างสภาพคล่องได้สูง ในทางทฤษฎีนั้น ราคาฟิวเจอร์ยังเสมือนเป็นตัวสะท้อนราคาในอนาคตได้อีกด้วย สัญญาฟิวเจอร์สจะเกิดขึ้นในวันที่ผู้ซื้อและผู้ขายได้ทำการตกลงราคากัน ซึ่งจะยังไม่มีการชำระเงินค่าสินค้าในวันแรก แต่ทั้งสองฝ่ายเพียงต้องวางเงินประกันให้เพียงพอต่อหลักประกันขั้นต้น ทำให้เกิดภาระผูกพันที่ต้องทำตามข้อกำหนดในสัญญาและราคาที่ตกลงกันไว้ หากราคาฟิวเจอร์สเปลี่ยนแปลงไปจะมีฝ่ายหนึ่งที่ได้กำไร และอีกฝ่ายที่จะขาดทุนในมูลค่าเท่าๆกัน นอกจากนี้ผู้ซื้อและผู้ขายยังสามารถเลือกปิดสัญญาได้ตลอดช่วงระยะเวลาซื้อขาย หากถือจนครบอายุสัญญา จะเป็นการชำระเงินส่วนต่างราคาหรือชำระเงินเพื่อแลกกับสินค้าแล้วแต่กรณี ผู้ลงทุนสามารถซื้อขายสัญญาฟิวเจอร์ได้ที่ตลาด TFEX ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของประเทศไทย มีสินค้าอ้างอิงไม่ว่าจะเป็นหุ้น ดัชนีหุ้น ทองคำ ค่าเงิน และอีกหลากหลาย โดยมีข้อกำหนดในสัญญาเป็นแบบมาตรฐานเลือกลงทุนได้ตามสินค้าที่ผู้ลงทุนสนใจ ถือเป็นอีกทางเลือกของการลงทุน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่าย เอส บี แอล and Derivative โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า สี่ สาม สี่ เก้า หรืออีเมลมาที่ เอส บี แอล แอท เอฟ เอ็น เอส วาย อาร์ ยู เอส ดอท คอม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ